ก่อนที่มันจะเข้ามาใน Minecraft PE นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผมรบกวนคุณผู้ชมที่จะเลื่อนไปกดไลค์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ผมเลย
Anus in the building, nigga.
Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย ที่น่ารักทุกท่านเลยมา <laughs> วันนี้นะครับอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูสิ่งแปลกใหม่นะครับผมเป็นสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งสิ่งนี้นะครับเรียกได้ว่าก็สุดยอดกันเลย ในทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันได้เพิ่มมาใน Minecraft PC แล้วนะครับผมแต่ว่า Minecraft Pocket Edition ยังไม่เพิ่มนะผมซึ่งผมได้เห็นผู้พัฒนาแล้วล่ะเขาบอกว่าจะเพิ่มมาในเวอร์ชัน 1.1 นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ 1.0 อยู่นะฮะแต่เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าก่อนที่มันจะเข้ามาใน Minecraft PE เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับนี่โอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับผมซึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านอย่างนี้นะเอ้ยเป็นคฤหาสน์นี่หว่าแต่ว่า map นี้นะครับผมนะก็เป็น map นะผมใครที่สนใจนะฮะอยากโหลดไปดูนะผมก็สามารถโหลดได้ทางใต้คลิปนะผม ซึ่งถ้าเราเข้ามาแล้วนะผมเราก็จะเห็นคฤหาสน์นะฮะแต่ผมยังไม่ไปนะผมถ้าคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเหมือนไม่เห็นอะไรนะผมแต่คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะก็จะเห็นประตูนะครับผมแล้วคุณผู้ชมก็เข้าไปนะฮะนี่ครับมันเหมือนเป็นบ้านลับเลยนะ มีเตียงมีของนะฮะเต็มเลยนะฮะซึ่งก็เป็นจุดไฮไลท์นะฮะเอาไว้สำหรับคนพักชมเนาะ <laughs> นะครับเรามาดูสังเกตเรามาสำรวจคฤหาสน์กันดีกว่าว่ามันมีอะไรนะครับผมนะก่อนที่มันจะเข้ามาใน Minecraft PE นะผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผมรบกวนผู้ชมที่จะเลื่อนไปกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ผมเลย โอเคนะผมขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่เลื่อนลงไปกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe Channel ผมแล้วกดรูปกระดิ่งให้ Channel ผมนะฮะโอเคงั้นเรามาเลยเดินเลยเดินเข้าเลยดีกว่าพูดติดๆขัดๆจะต้องขออภัยด้วยนะผม เมื่อเราเข้ามาในนี้นะฮะก็ขนาดเครื่องคนที่แรงๆยังแหลกเลยนะผมขนาดเครื่องผมแรม2แล้ว clock ของเครื่อง 1.6 ก็ lag นะเพราะว่าเขา regenerate มาจากโลกในคอมนะผมเห็นไหมมันจะ lag ถ้าเรามองมาในคฤหาสน์ตรงเนี้ยแต่ถ้าเรามองหันหลังไปเห็นไหมลื่นมากอะถ้าเรามองไปหันหลังไปอะลื่นมากแต่ถ้าเรามองมาทางนี้นะผม lag เลยนะฮะเพราะว่า frame rate จะ drop เพราะว่าเขา regenerate มาจากโลกบนคอมแล้วเนาะนะฮะก็ต้องทำใจนะฮะแต่ว่าก็พอรีวิวได้นะฮะตรงนี้ครับก็จะเป็นกล่องนะฮะ นี่ครับจะเป็นที่ enchant ของคฤหาสน์นะฮะคฤหาสน์เขาเรียกกันว่าคฤหาสน์ผีสิงนะฮะคฤหาสน์นี้นะฮะผมก็เรามาสำรวจกันในแถวๆนี้นะฮะมีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นห้องนะฮะ อันนี้ก็คือห้องปรุงยา ห้องปรุงยา แล้วก็จะเป็นทางเดินข้างหลังนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องอะไรสักอย่างนะฮะ ห้องเหมือนคล้ายๆ spawner นะฮะ หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะฮะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเสานะฮะ มีแมงมุมตัวหนึ่งนะผม ซึ่งเดินขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ตก แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องเก็บต้นไม้อ่ะ ห้องเก็บแบบว่าห้องเก็บต้นไม้อ่ะ ใช่ใช่เหมือนห้องทดลองแบบปลูกพืชอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็น ห้องลับนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ แบบเป็นห้องกว้างๆอ่ะ สมแล้วนะที่เป็นคฤหาสน์นะฮะ ระดับนี้แล้วนะ นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ครับ เรามาดูกันข้างหน้าตรงทางขึ้นกันดีกว่านะครับผมนะ มาขึ้นกันไปเลย โอเค ปึ๊บก็เมื่อขึ้นมานะผมก็จะเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่นะผมจะมีพวก NPC นะฮะ ที่จริงมันต้องใส่ Resource Pack ด้วย มันจะเป็นไอ เจ้าปีศาจที่มาใหม่ในเกมในคฤหาสน์เนี้ย ซึ่งถ้าคฤหาสน์เนี้ยถูกเพิ่มเข้ามามันจะมีเจ้าสัตว์ประหลาดนะฮะ มันจะเหมือนพ่อมดแหละคล้ายๆพ่อมดนะฮะ แล้วก็มีไอตัวสีขาวๆบินได้นะครับผมนะ เดี๋ยวตอนมันมาใน Minecraft PE แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวกันอีกทีนะผม อันนี้เรามาดูแค่ตัวปราสาทก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะผม เผื่อสำหรับคุณผู้ชมที่อยากสนใจนะฮะจะได้โหลดไปศึกษาดูกันก่อนได้นั่นเองนะฮะ แล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นทางขึ้นไปอีกชั้นนะฮะ ซึ่งมันจะมีห้องอยู่นะฮะ นี่ครับจะเป็นห้องที่มีด้วยขนใยแมงมุมนะฮะ นี่ครับ ซึ่งมันจะมีเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นประตู Nether บานใหญ่นะฮะ โอ้สุดยอดมากเลย แต่ผมขอไม่เข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหลุดมานะ เพราะว่าอะไรจะเกิดก็ไม่รู้นะฮะ ระหว่างอัดคลิป เพราะว่ามัน regenerate มาจากโลกบนคอมนะ ถ้ามันเข้าไปแล้วมันหลุดขึ้นมา ผมก็ต้องไปอัดใหม่นะ เข้าใจกันด้วยนะจ๊ะ เข้าใจกันด้วย และตรงข้างหลังนะครับ จะเป็นซอมบี้ มีซอมบี้ villager มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม ตรงนี้ครับก็จะเป็นห้อง เหมือนห้องแบบเหมือนปราสาทน้ำนะ นี่ครับ แนวโทนคล้ายๆ เอาบล็อกปราสาทน้ำมาตั้งอะไม่รู้ว่าปราสาทจริง ๆ มันมีอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือคนสร้าง map เขาสร้างขึ้นมาอีกตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะผม ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนห้องโถงนะฮะ ห้องโถงของเจ้า NPC นะผม เป็นห้องกินข้าวนี่หว่า เหมือนเป็นโต๊ะกินข้าว มีต้นไม้ต้นเล็กๆ แล้วก็มีเทียนนะผม นะฮะ แล้วก็ เยอะแยะมากมาย มีแต่ซอมบี้นะฮะตอนนี้ ซึ่ง เราจะลองปรับ ซึ่งผมปรับไปหลายครั้งแล้วนะ เป็นโหมด peaceful นะฮะทำไมมันยังเกิดอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจ ซึ่งข้างนอกเหมือนฝนจะตกนะฮะ โอ้ frame rate อย่าออกไปเหอะ frame rate drop แน่ๆนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะห้องเนี่ย ถ้าเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหม่ประมาณตัวถือขวานแล้วก็ตัวมีปีกนะผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวจะมารีวิวโฉมหน้าของมันให้ดูกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับปราสาท โอ้โห ปราสาทคฤหาสน์นะผมนะ ก็ถ้าหากใครสนใจนะฮะที่อยากจะไปศึกษานะผมนะฮะก็สามารถโหลดได้ทางใต้คลิปนะผมนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าหากชอบนะผม อย่าลืมกดไลค์เยอะๆให้ผมเลย กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะผม เพื่อเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ แล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม